วันนี้เราหิวอ่ะงั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปกินแบบบุฟเฟ่ต์แบบถูกกันไหม
50 บาทเนี่ยนะทุกคน50 บาทใช่ไหมครับกินได้ทุกอย่างเลยไม่อั้นเลยครับข้าวก็ฟรีใช่ไหมครับเอ้ยข้าวก็ไม่อั้นครับครับตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันน็อกไปคนหนึ่งแล้วครับน็อกแล้วครับขายไปหมดตับสองเท่านะครับพอรู้ไหมครับว่าบุฟเฟ่ตรงบุฟเฟ่ข้าวแกงอยู่ตรงไหนเหรอครับ
อยู่หลังตู้คอนเทนเนอร์เลย
เห็นไหมเราบอกแล้วอยู่ทางนี้
ขอบคุณค่ะ
นี่เห็นไหมเราบอกแล้วอยู่ฝั่งนี้
เออดาก้าเราบอกแล้วอยู่ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นบ้าอะไรเมื่อกี้เขาบอกฝั่งนู้น
นายอ่ะมั่ว
ใช่เลยนี่เราบอกอยู่ฝั่งนี้ถูกต้องแล้ว
บอกว่ามา
คนเดียวเลย
ผมถูกต้องครับผมถูกต้องครับวันนี้
เออตุลาถูกมาก
ใช่ครับ
เหมือนเราจะเจอบุฟเฟ่ต์แล้วนะเย้
นี่ครับทุกคนเนี่ยเราถึงร้านนี้แล้ว
กำลังอยู่พอดีเลยอ่ะ
ใช่
เนาะ
50 บาทเองนะ
น่ากินไหม
จัด50 บาทใช่ไหมครับกินได้ทุกอย่างเลยไม่อั้นเลยครับข้าวก็ฟรีใช่ไหมครับเอ้ยข้าวก็ไม่อั้นครับ โอ้ยใช่เนี่ยข้าวแบบ
จริงปะเนี่ย
ไม่พอก็มาตักเพิ่มได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ โอ้50 บาทเนี่ยครับทุกคนอันนี้พี่สั่งอะไรอยู่ครับ
ถึงไหมไก่ เติม
เติม เฮ้ยทุกคนเติมได้เรื่อยๆนะครับหมดก็เขาก็ทำใหม่เรื่อยๆโอ้ยวันนี้ไม่ได้กินข้าวมาด้วยไงหิว
เฮ้ยดาก้าน้อยไปไหม
เน้นกล้ามขอเน้นกล้าม ผมเน้นข้าวเน้นแป้ง
ผัดไทย
โน่ผัดไทยไม่ใช่ผัดวุ้นเส้น
นี่ผัดไทยของดาก้า
อันนี้คืออะไรเหรอครับ ผมนึกว่าจะเป็นปลาดุกอะไรเงี้ยครับ
ไก่ป๊อป
น่ากินมากเลยครับโหของตุลาน่ากินมากเลยครับ
อันนี้มันเผ็ดไหมอะครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดนึงแต่ดาก้าจะเผ็ดนะลูกดาก้าก็อย่าเพิ่งใส่เยอะชิม ทุกคนทานเมนูเดียวกันหมดเลยเหรอเนี่ย
โหก๊อปผมหมดเลยครับนี่อันนี้จะเป็นกะเพราใช่ไหมครับ
กะเพราไก่ครับ
มีเมนูอะไรแนะนำไหมครับ
แกงฟักทอง เมนูแนะนำของพี่เขานะคะ
เดี๋ยวเราดู
แล้วก็มีหอยลายใหม่
ว้าว มีหอยลายเหรอคะ เมื่อไหร่คะ
ดูครับผมดูของผมกับของทุกคน
ยัง
ดูทุกคนตักมันน้อยมากเลยผมนี่แหละฝันหลายบุฟเฟ่ต์ครับฝันหลายบุฟเฟ่ต์ครับ ลองชิมเลยนะครับนี่
ผมอยากลองไก่ป๊อปก่อนครับ ไม่เผ็ดนะไม่เผ็ดเลย
อร่อยนะครับมันหวาน
มันหวาน
เหมือนแบบปลาดุกที่เขาผัด อะไรพวกนั้นแต่นี่ไก่ป๊อปนะ
แต่ก็เผ็ดนะครับแล้วก็เผ็ด
ดีนะตักวันน้อย
ไม่ไหวแล้ว
เด็กๆครับนี่เด็กๆเด็กๆได้กะเพรานี่อันนี้ก็แบบกะเพราเครื่องในกับแล้วก็ไก่
ลองกะเพราต่อไหม
นี่
อร่อยนะ
คุณนี่เป็นไงคะ
เผ็ด